นมัสการหลวงพี่ค่ะเราอยู่กับรายการคำถามโดนใจจากวัดทรงธรรมกัลยาณีนะคะครั้งนี้จะเป็นครั้งที่143นะคะหลวงแม่ยังอยู่กับลูกเณรรุ่นนี้เป็นลูกเณรรุ่น32เราอยู่ด้วยกัน40รูป40รูปแล้วเราก็มี แม่ขาวอยู่กันอีกประมาณ 6-7 คนนะแม่ขาวที่มาร่วมอยู่ในรายการนี้ก็เป็นช่วงที่อบอุ่นเกินคาด <laughs> อบอุ่นเกินคาดเพราะว่าความร้อนจากข้างนอกปีนี้ก็เป็นพิเศษ บางจังหวัดเท่าที่หลวงแม่ได้รับรายงานนะคะอย่างที่กระบี่เนี่ย52ลูก52ร้อนมากๆเลยแต่ว่าเราในความร้อนของเรานั้นก็เป็นความเย็นชุ่มฉ่ำด้วยความร้อนข้างนอกแต่ว่าข้างในของเราเนี่ยเราปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะก็จะเป็นความเย็นชุ่มฉ่ำน้องเนนมีคำถามที่จะมา ให้น้องเนนถามแต่จริงๆแล้วองค์ความรู้นี่เป็นความรู้ที่ แลกเปลี่ยนและแบ่งปันกับผู้ที่เข้ามาชมในรายการได้นะคะนิมนต์สามเณรี ธรรมภัสราค่ะ
กราบนมัสการหลวงแม่เจ้าค่ะ ลูกเณรมีความสงสัยเหตุใดภิกษุณีจึงต้องกราบไหว้พระสงฆ์แม้จะบวชได้เพียงวันเดียวเจ้าค่ะ
ค่ะคำถามว่าทำไมภิกษุณีแม้ว่าบวชมาแล้ว100 พรรษานะคะก็ต้องกราบไหว้พระภิกษุไม่ใช่สงฆ์พระภิกษุแม้ว่าพระภิกษุรูปนั้นน่ะบวชมาได้เพียง วันเดียว This is the first Garudama. The bhikkhuni who is ordained for 100 years must always pay respect even to a monk who is ordained but one day. She's asking why so. เราทำความเข้าใจว่าเมื่อภิกษุณีสงฆ์เกิดขึ้นเนี่ยพระภิกษุสงฆ์มีอยู่แล้ว5 ปีถูกไหมถูกและพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อจะสอน ผู้หญิงจำนวนมาก500 นางที่มาบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าต้องวางแผนแล้วว่าพระพุทธองค์ลำพังพระองค์ เดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะสอนลูกผู้หญิงได้เยอะแยะก็ต้องมอบหมายให้บรรดาพระภิกษุสงฆ์ที่ช่วยงานท่านนะคะคือบรรดาหลวงพี่พระภิกษุเนี่ย แบ่งปันช่วยกันสอนพระภิกษุณีด้วยแต่ถ้าหากว่าพระภิกษุณีเข้ามาในลักษณะของการ มีอัตตาตัวตนโดยเฉพาะ คนที่เข้ามาขอบวชเป็นพระราชินี ลูกต้องนึกภาพนะว่าครุธรรมเนี่ยให้ใครครุธรรมเนี่ยให้พระแม่นานาง ถูกไหมครุธรรมนี้ให้พระแม่นานางเพราะฉะนั้นต้องแตะเบรกเอาไว้ก่อนว่าแม้ว่าจะเป็นเจ้านายมาก่อนแต่บัดนี้มาเป็นสมาชิกของคณะสงฆ์นะคณะสงฆ์นี้มีพี่ชายที่จะสั่งสอนอบรมเรานะถ้าหากว่าภิกษุณีที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงไม่ว่าจะเป็นพระราชินีก็ต้องมีความเคารพต่อพระภิกษุเพื่อว่าพระภิกษุจะได้ทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนได้ถ้าเราไม่เข้าใจเงื่อนไขตรงนี้นะคะเหมือนกับ นักวิจัยต่างชาตินะคะอันนี้เป็นปัญหาของตะวันตกเยอะเลยที่เขาบอกว่าโอ้ยศาสนาพุทธเนี่ย มีอคติทางเพศมากๆเลยดูสิข้อนี้ยกข้อนี้มาทันทีถ้าเราไม่เข้าใจบริบทเราก็จะเข้าใจผิดพลาดเข้าใจคลาดเคลื่อน เข้าใจนะเข้าใจประเด็นนะคะ แล้วเราก็เห็นว่าตอนที่จะสวดปาฏิโมกข์เนี่ยนะพระภิกษุณีก็สวดไม่เป็นสวดไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ต้องมอบหมายให้พระภิกษุนะสอนไปสอนกันก่อนไปสอนกันมาก่อนเสร็จสรรพแล้วเมื่อพระภิกษุณีสามารถจะสวดปาฏิโมกข์เองได้แล้วถึงมาแยกว่าบัดนี้พระภิกษุณีสวดปาฏิโมกข์ของพระภิกษุณีพระภิกษุสงฆ์สวดปาฏิโมกข์ของพระภิกษุสงฆ์เป็นต้นนะคะและ ลูกจะเห็นหลวงพ่อมาสอนเนี่ยหลวงพ่อต้องมาให้โอวาทเรา ทุกๆกึ่งเดือน กึ่งเดือนก็คือ พระจันทร์เต็มดวงกับ พระจันทร์เดือนมืดนะ ก่อนที่เราจะสวดปาฏิโมกข์ ต้องมีพระภิกษุมาให้โอวาทเรา พระภิกษุที่มาให้โอวาทเนี่ยก็ต้องมีอายุพรรษา 20 ต้องเป็นผู้ทรงธรรมวินัยเป็นผู้ปฏิบัติพระธรรมวินัยและต้องเป็นผู้รู้พระธรรมวินัยและต้องเป็นผู้รู้ปาฏิโมกข์ของสองสงฆ์เพราะว่าจะมาสอนภิกษุณีจะรู้ลำพังเฉพาะปาฏิโมกข์ของสงฆ์ภิกษุสงฆ์เท่านั้นไม่ได้นะคะ นอกจากนั้นเงื่อนไขที่สำคัญคุณสมบัติ1ใน10ข้อของพระภิกษุที่จะมาสอนภิกษุณีต้องมีเมตตาต่อภิกษุณี เป็นเงื่อนไขสำคัญนะคะเราก็เข้าใจเราจึงเข้าใจและ ชื่นชมว่าทำไมพระพุทธเจ้าวางครุธรรมข้อแรกไว้เพราะว่าคนที่รับครุธรรม เป็นการอุปสมบท คือพระแม่นานาง คือพระแม่นานางลูกเพราะฉะนั้น หลวงแม่เห็นภาพถ้าลูกพูดถึงครุธรรม8ลูกต้องเห็นภาพพระแม่นานาง พระแม่นานางเนี่ยความที่ท่านเป็นควีนใช่ไหมท่านเป็นพระราชินีใช่ไหมคะท่านก็ต้อง กำกับวงการและพระที่มาบวชในพระพุทธศาสนาในสมัยแรกนั้นเราไม่ถือวรรณะใช่ไหมก็มีจากวรรณะต่างๆอ่ะบางทีก็ยังกิริยามารยาทไม่ได้สุภาพไม่ได้ถูกฝึกมาเหมือนกับเจ้านายในศากยะใช่ไหม มีหรือที่พระแม่นานางจะไม่ไปจัดการสั่งสอน ถูกไหมถูกพระพุทธเจ้าเห็นแล้วว่าเมื่อแม่เข้ามาเนี่ยประเดี๋ยวแม่จะไปสั่งสอนภิกษุแน่ๆแน่ๆเลยแต่เบรกเอาไว้ก่อนว่า เมื่อภิกษุณีเข้ามาให้ภิกษุณีเนี่ยรับคำสอนจากพระภิกษุ เข้าใจประเด็นนะคะขอบคุณที่ถามเพราะว่าเป็นโอกาสให้หลวงแม่ได้พูดคุยกับลูกคนอื่นด้วยนะคะมาถึงคำถามของลูกธรรม วิวนาเชิญค่ะ
กราบนมัสการค่ะ ลูกเณรมีคำถาม ขอเรียนถามว่าเพราะเหตุใดมนุษย์จึงกราบไหว้พญานาคค่ะ
มนุษย์ถึงกราบไหว้พญานาค ไม่ต้องกราบไหว้ก็ได้นะ แต่ว่าเราอยู่ด้วยกัน ด้วยเมตตาธรรม ทำไม ชาวพุทธนิยมกราบไหว้พญานาคไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธที่นิยมกราบไหว้พญานาคนะคะ Southeast Asian countries ประเทศใน Southeast Asia เนี่ยนะคะล้วนแล้วแต่เคารพพญานาค ก่อนพุทธศาสนา เพราะพญานาค เป็นสัญลักษณ์ ของน้ำ พญานาคพ่นน้ำใช่ไหมคะเป็นสัญลักษณ์ใช้เป็นสัญลักษณ์พ่นน้ำเมื่อพ่นน้ำเนี่ยเราเป็นประเทศ เกษตรใช่ไหมเราต้องอาศัยน้ำชาวนาต้องอาศัยน้ำเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของน้ำจึงเป็นสัญลักษณ์ที่เราเคารพบูชาทีนี้พอมาผูกพันกับศาสนาพุทธก็เมื่อตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็น พระมหาโพธิสัตว์อยู่ยังไม่ได้บรรลุธรรม อ๋ออาจจะบรรลุธรรมแล้วอาจจะบรรลุธรรมแล้วค่ะอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะคะก็ ฝนตกพญานาคเนี่ย มาถวายอารักขาพระพุทธเจ้าคือมา ขดตัวเองเนี่ยนะคะรอบพระพุทธเจ้าแล้วก็แผ่พังพานเพื่อที่จะคุ้มกันฝนให้ท่าน ลูกนึกภาพนะ เพื่อที่จะปกป้องพระพุทธเจ้าไม่ให้เปียกฝนนะเพราะฉะนั้น คอย how to say คอยขดของพญานาคเนี่ยนะคะขึ้นมาถึงแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นจะเห็นเฉพาะพระเศียรของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะที่โผล่ขึ้นมาพระพุทธรูปในลักษณะนี้ค่ะมีหลวงแม่เคยเห็นนะคะอยู่ ในเจดีย์ของเจ้านายที่วัดราชบพิตรถ้าหลวงแม่จำไม่ผิดวัดเจ้านายลูกวัดของเจ้านายเพราะว่าเจ้านายองค์นั้นท่านเกิดวันเสาร์ ท่านก็เลยมีรูปพญานาคแบบเนี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วรูปพญานาคที่เราเห็นเป็นรูปเคารพเนี่ยพระพุทธเจ้าจะประทับบนขนดหาง
ใช่ค่ะ
ของพญานาคนะคะซึ่งในความเป็นจริงเปียกฝนไหมเปียกแน่นอน
อย่างแน่นอน
เปียกแน่นอนแต่ถ้าหากว่าทำเป็นรูปขนดขึ้นมาจนถึงพระเศียรเนี่ย มันไม่มีความงามทางศิลปะ มันไม่มีความงามทางศิลปะเขาก็เลยวางพระพุทธเจ้าให้อยู่บนขนดหางของพญานาคทำความเข้าใจว่าพญานาคเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ตอนนี้พญานาคที่มาถวายอารักขากับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะมีเรื่องพญานาค เกี่ยวพันกับพุทธศาสนามากเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้ายังเป็นพระมหาโพธิสัตว์ตอนที่ อดข้าวอดน้ำมาจนผายผอมมากนะคะเสร็จแล้วก็มานึกได้ว่าการอดข้าวเนี่ยวิธีการเนี้ยการทรมานตนเนี่ย ไม่ได้เกิดปัญญาไม่นำไปสู่ปัญญาที่จะนำไปสู่ความรู้แจ้งว่าทำยังไงถึงจะพ้นทุกข์ใช่ไหมคะท่านก็เลย ยกเลิกการอดอาหารนั้นแล้วก็หันมาเสวยพระกยาหารใหม่เมื่อหันมาเสวยพระกยาหารใหม่เนี่ยคนที่ถวายข้าวมื้อแรกกับพระพุทธเจ้าคือนางสุชาดา นางสุชาดานะอธิษฐานขอลูกเอาไว้ตั้งนานแล้วค่ะแล้วยังไม่ได้มาแก้บน ถือโอกาสนั้นมาแก้บนนะคะเอาข้าวมัทุปยาตมาตั้งใจจะถวายกับรุกขเทวดานะเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้นะคะมาเห็นพระมหาโพธิสัตว์นั่งผอมมีแต่โครงกระดูกนะเผลอๆนึกว่าอาจจะเป็นรุกขเทวดาเนาะเอาอาหารมาถวายพอพระพุทธเจ้าเสวยพระกยาหารเสร็จนะบาตรทองคำนะคะบาตรทองคำเนี่ยก็อธิษฐานลอยบาตรเอาบาตรเนี่ยค่ะไปล้างที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานะในทริปที่จะไปอินเดียเราจะไปที่เนรัญชราแล้วจะไปดูว่าจุดไหนที่พระพุทธเจ้าลอยบาตรนะลอยบาตรไปนะไม่ใช่ลอยบาตรลอยถาดทองคำนะคะถาดทองคำเนี่ยก็ลงไปที่เมืองพญานาค ลงไปที่เมืองพญานาคก็ เหมือนกับมีบาตรมีถาดเดิมที่พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆนะคะอธิษฐานแล้วก็บาตรเนี่ยตกมากองกันเป็นกอง พอมีบาตรใหม่เนี่ยไปซ้อนกับบาตรเก่า พญานาคที่เป็นคนดูแลก็รู้เลยว่าบัดนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องราวของพญานาคอีกนะคะจะเห็นว่า พญานาคเนี่ยผูกพันมากับเรื่องราวของพุทธศาสนาตั้งแต่ต้นเราทำความเข้าใจว่าพญานาคเป็นหมายของความอุดมสมบูรณ์ ลูกจะเห็นว่าถ้าไปทางอีสานนะคะอุจะนิยมสร้างพญานาคมากหลวงแม่ไปที่วัดหนึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะยังใส่มาสก์อยู่เลย คนที่สร้างวัดเนี่ยเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงเป็นแม่ชีแหละค่ะโอ้สร้างวัดใหญ่โตค่ะพญานาคนะคะตั้งแต่ ถนนที่เลี้ยวเข้าไปนะพญานาคเนี่ยค่ะ ไปจนถึงข้างในแล้วข้างในเนี่ยก็เป็นพญานาคไขว้กันสองตัวอย่างนี้นะคะคือเน้นมากทำไมพญานาคถึงได้ popular ทางด้านตะวันออกนะคะริมฝั่งโขงไง ริมฝั่งโขงนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของพญานาคเนี่ยนะคะจะอยู่กับโดยเฉพาะคนไทย ทางฝั่งโขงน่ะเยอะมากกว่าที่อื่นแล้วเราก็นิยมพญานาคมาเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะเช่นวัดที่อยู่สูงๆอะค่ะก็จะนิยมทำเรลลิ่งราวเนี่ยนะคะราวเนี่ยเป็นพญานาคเช่นที่ขึ้น ขึ้นดอยสุเทพใช่ไหมขึ้นดอยสุเทพก็เป็นพญานาคเหมือนกันพญานาคมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับวัฒนธรรม Southeast Asian countries อะไร เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะตลอดเลยค่ะตลอดลุ่มน้ำโขงประเทศในแถบนี้นะคะก็จะบูชากราบไหว้พญานาคในลักษณะของ ถ้าก็เป็นคนสมัยใหม่เขาจะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ พวกเราประเทศทางฝั่งนี้นะคะต้องอาศัยน้ำเพราะเป็นประเทศเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่เขมรเข้ามาเขมรแล้วอะไรเขมรแล้วเวียดนามเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะคะทางเหนือเป็นลาวลงมาเป็นประเทศไทยล้วนแล้วแต่ต้องการ น้ำต้องการความอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็มีการสงกรานต์นี้เราบอกอะไร จะได้น้ำกี่ นาคให้น้ำกี่ตัวใช่ไหมนาคให้น้ำกี่ตัวเนี่ยค่ะเป็นความเชื่อที่ซ้อนเข้ามากับ วัฒนธรรมของประเทศในฝั่งเนี้ยในฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะคะถ้าหากว่าเรารู้ความเป็นมาของภูมิประเทศเรารู้ความเป็นมาของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเราก็จะชื่นชมว่าโอ้ประเทศเหล่านี้นะเขาสานกันกับความเชื่อทางศาสนาความเชื่อทางด้านวัฒนธรรมเข้ากันกับศิลปะ ศิลปะนี่เป็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นด้วยตานะคะเข้าใจง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นพญานาคเนี่ยมีอยู่ทั่วไปแต่วัดเราเนี่ยไม่มีพญานาค หลวงย่าศิลปะของเรานะคะจะเป็นศิลปะดอกบัวสังเกตไหมอันนี้เป็นความคิดของหลวงย่าหลวงย่าท่านบอกว่า วัดส่วนใหญ่จะเป็น ครุฑจับนาคใช่ไหมครุฑสู้กันกับนาคนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวที่มาจาก ความเชื่อของแขก ครุฑกับนาคแล้วก็สู้กันมาครุฑพ่ายแพ้พญานาคพ่ายแพ้เป็นสงคราม มายาวนานครุฑจับนาคแล้วก็ทำเป็น ครุฑจับนาคอย่างนี้นะคะครุฑกลางสองมืออย่างนี้นะคะบางทีก็เท้าจับนาคเอาไว้อันนี้ก็คือครุฑชนะนาคใช่ไหมครุฑจับนาคนะหลวงย่าบอกฉันไม่เอาสัตว์เลื้อยคลาน
อ๋อ
วัดฉันให้มีดอกบัวเพราะเป็นวัดสายโพธิสัตว์นะคะเอาดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ประมาณนั้นนะคะทำความเข้าใจว่าถ้าเรามีความเข้าใจอย่างนี้เราก็ไม่ปฏิเสธในขณะเดียวกันเราก็ไม่เชื่อจนกระทั่งหัวริมทิ่มประตู
ค่ะ
มีเหตุผลในความเชื่อของเรานะคะศรัทธา เคารพขณะเดียวกันมีปัญญาให้รู้ว่าทิศทางสุดท้ายของเราทิศทางของเราเนี่ยเป็นทิศทางที่จะมุ่งสู่พระนิพพาน นะเข้าใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอสมควรพอสมควรนะคะพอสมควรสำหรับตอนที่ 143 แล้วเราคงจะมีโอกาสได้ทำตอนต่อไปค่ะ ขอขอบคุณน้องเณรทุกๆคนที่ร่วมในวันนี้ค่ะ ในรายการวันนี้ค่ะ